นี้เราจะไปติดตามนะครับความร่วมมือระหว่างสถาบันการเงินของทั้งภาครัฐและเอกชน ในการช่วยเหลือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี กับคุณเพ็ญพันธ์แหลมหลวง รายงานสดจาก Impact เมืองทองธานีครับ
ค่ะคุณวรเกียรติคะไฮไลท์ของการจัดงานขับเคลื่อน เอส เอ็ม อี ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยก็คือการลงนามร่วมกันนะคะของ สิบแปด สถาบันการเงินเพื่อที่จะปล่อยกู้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี แล้วก็เชื่อกันว่าจะเกิดเงินทุนหมุนเวียนนะคะถึง หนึ่งจุดเก้าสี่ ล้านล้านบาทค่ะ การจัดงานขับเคลื่อน เอส เอ็ม อี ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยซึ่งจะมีการใช้งบประมาณที่รัฐบาลอนุมัติปล่อยสินเชื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการและให้เม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจและถึงมือผู้ประกอบการโดยเร็วในวันนี้นะคะธนาคารออมสินในฐานะสถาบันการเงินของรัฐได้ร่วมกับธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินเฉพาะกิจอีก สิบแปด แห่งลงนามบันทึกข้อตกลงโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำหรือ Soft Loan เพื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนให้กับผู้ประกอบการโดยโครงการดังกล่าวเชื่อว่าจะมีส่วนช่วยเหลือผู้ประกอบการมากกว่า หกหมื่น รายหรือคิดเป็นวงเงินสินเชื่อเฉลี่ยต่อราย สามจุดสาม ล้านบาทก่อให้เกิดการจ้างงานกว่า สองแสนสี่หมื่น รายและก่อให้เกิดเงินทุนหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจโดยรวม หนึ่งจุดเก้าสี่ ล้านล้านบาทขณะที่สถาบันการเงินเฉพาะกิจที่เป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี อย่างธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยหรือว่า เอส เอ็ม อี Bank ยืนยันนะคะว่าจะขอสินเชื่อกับธนาคารออมสินวงเงิน หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านเพื่อนำไปปล่อยสินเชื่อให้กับ เอส เอ็ม อี ทุกกลุ่มในอัตราดอกเบี้ยร้อยละสี่ซึ่งถือว่าต่ำกว่าตลาดจากเดิมนะคะผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นั้นต้องจ่ายดอกเบี้ยสูงถึงร้อยละแปดถึงเก้า
คิดว่าจากการที่เราให้ที่ดอกเบี้ยต่ำเนี่ยโดยทั่วไปจากคนที่เดิมอาจจะดูต้นทุนในการกู้เนี่ยมีราคาค่อนข้างสูงนะครับการดอกเบี้ยต่ำก็จะช่วยทำให้เขาสามารถที่หายใจคล่องขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นโอกาสดีที่ทำให้คนสามารถที่จะจากเดิมที่ไม่ได้คิดจะปรับปรุงหรือว่าลงทุนใหม่นะครับหรือว่าจากเดิมที่สภาพคล่องมีต้นทุนที่สูงจนเกินไปมาได้รับเข้าโครงการนี้ก็น่าจะช่วยทำให้เขาหายใจได้คล่องขึ้น
นอกจากนี้ เอส เอ็ม อี Bank ยังมีโครงการสินเชื่อนโยบายรัฐอัตราดอกเบี้ยเดียวในวงเงินอีก สี่ ล้านบาท ซึ่งในส่วนนี้นะคะมีเป้าหมายในการปล่อยสินเชื่อรวมไม่น้อยกว่า ห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาท รวมทั้งยังมีโครงการที่เข้าร่วมลงทุนกับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ซึ่งก็จะทำให้ เอส เอ็ม อี นั้นเข้มแข็งในระยะยาวด้วย ขณะที่แบงก์เฉพาะกิจของรัฐทุกแห่งก็พร้อมที่จะเดินหน้าปล่อยกู้สนับสนุน เอส เอ็ม อี ด้วยเช่นกัน
ต้องมีพี่เลี้ยงเป็นเอกชนนะคะที่มาเป็นพี่เลี้ยงไปคอยดูแล กิจการ เอส เอ็ม อี ที่ธนาคารไปร่วมลงทุนด้วยในแต่ละกิจการไปหาไปดูว่าแผนธุรกิจที่จะขยายกิจการน่ะมันเป็นไปได้จริงไหมเมื่อได้เงินไปแล้วเอาไปใช้ถูกประเภทหรือเปล่ามีปัญหาในการจัดจำหน่ายในด้านการตลาดยังไงก็ช่วยกันแก้ไข ซึ่งเมื่อก่อนนี้เนี่ยการร่วมลงทุนของธนาคารเนี่ย มันจะช้า เพราะว่าเราไม่สามารถจะหาเอกชนที่มาเป็นพี่เลี้ยงตรงนี้ได้นะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยเนื่องจากมีบริษัทเอกชนตั้งสิบกว่าบริษัทแล้วนะคะ ที่เข้ามาติดต่อกับธนาคารขอรับอาสาที่จะเป็นพี่เลี้ยงตรงจุดนี้
ภายในงานนะคะยังมีบูธการให้ความรู้และก็การให้ความรู้การให้ข้อมูลเกี่ยวกับการปล่อยสินเชื่อของธนาคารนะคะให้กับผู้ประกอบการได้ทราบด้วย และขณะนี้สิ่งที่ผู้ประกอบการกำลังรอคอยก็คือการปาฐกถาของนายกรัฐมนตรี ซึ่งจะเริ่มขึ้นในเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะทันทีนะคะที่นายกรัฐมนตรีขึ้นเวทีเราจะตัดบรรยากาศสดๆกลับเข้าไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ